สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้สามเท่ามาคนเดียวนะ มาไกลนะฮะมาถึงจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ในค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจังหวัดพิษณุโลกนะฮะต้องขอบคุณน้องๆนะครับ ที่นะฮะให้มาทำรายการวันนี้นะครับ เหตุผลที่มาที่นี่เนี่ยนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาสร้างนวัตกรรมใหม่ ที่คิดจากขยะ แต่สามารถสร้างมาเป็นเสื้อกันกระสุนให้น้องๆทหารนี้ได้นะฮะนี่คือความชื่นชมน่าชื่นชมนะครับ ในความคิดของคนพิษณุโลกขออนุญาตถามอาจารย์เปิ้ลก่อนแล้วกัน ในฐานะเจ้าของโครงการนะฮะว่า ไอ้เสื้อกันกระสุนที่ทำจากขยะเนี่ยมันเป็นมายังไง
Upcycle อ่ะเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกในการรักโลก
อือหือ
เราก็คิดงานวิจัยกันขึ้นมาว่าตอนแรกเราจะดีไซน์ออกมาให้กลายเป็นถุงสวยๆ กระเป๋าสวยๆ
ครับ
เท่ๆ ปรากฏว่าไอ้ลักษณะ upcycle แบบนี้ค่ะ มีทั่วโลกเลย มียี่ห้อเยอะมากเต็มประเทศไทยเลย
ใช่ อือหือ
แต่พื้นที่ที่เราเลือกศึกษาเนี่ยเขาเลือกพิษณุโลกกับสุโขทัย
อือหือ
พอเราลงไปทำข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ เราพบว่าชาวบ้านเองก็ทำตะกร้าสานทำกระเป๋า
อือหือ ใช่ใช่
ทำกันมาหมดแล้ว ถุงกาแฟกาแฟทำกันมามาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มันไม่ใช่อะไรที่เป็นนวัตกรรม
อือหือ
ทีเนี้ยวันที่เราทำโฟกัสกลุ่มอะค่ะ บังเอิญมีทหาร เพราะบังเอิญว่าพื้นที่ที่เราเลือกศึกษา
อือหือ
เป็นตำบลบ้านคลอง
ครับ
ทหารก็นั่งอยู่สองกลุ่มสามกลุ่ม เขาก็หันมามองหน้าเรา อาจารย์ถ้าผมคิดเรื่องเสื้อเกราะเป็นอะไรไหมครับ
อืม
เออ ก็ได้ค่ะ present เลยค่ะ ก็ present เลย
เออ
ปัญหาเดียวที่เราเจอตอนนั้นก็คือเสื้อเกราะมันหนักมาก
ใช่มีน้ำหนักมากครับ
ครับ
ค่ะ ตรงกับที่ผู้หมวดบอกเลย
อืมอืม
ก็
ครับ
หนักประมาณเท่าไหร่นะ
จะอยู่ที่ประมาณต่อต่อหนึ่งเพจเนาะมันจะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังต่อหนึ่งเพจก็อยู่ที่สามถึงห้ากิโลก็คือเราใส่สองอันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบกิโล
เกือบสิบกิโลงั้นน่ะนะครับอือฮึ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ในพื้นที่ที่เราศึกษาค่ะพี่สำราญมีโรงพยาบาลด้วย
นะฮะ อืม
เรามีทั้งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร เรามีโรงพยาบาลของทหาร
ใช่ครับ
อือฮึ
ค่าย
ลงฝั่งค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
และ ใช่ค่ะและเนื่องจากเราเองก็ลงทำวิจัยเกี่ยวกับสุขภาพของคนในชุมชน
ใช่
พบว่าคนไทยป่วยเป็นโรคไตเยอะมาก แล้ววันหนึ่งเนี่ยผู้ป่วยล้างไตสี่ถุง ทุกอย่างคือขยะทิ้งหมดเลยค่ะ
ถูกใจ
ถุงไตที่ล้างเนี่ยค่ะ ถุงใหญ่ๆเนี่ยนะคะ เราก็เอ๊ะ ไอ้พวกเนี้ยเอาไปทำอะไรต่อ
อืม
เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไร มีคนเอาไปทำเป็นแบรนด์กระเป๋าแล้วค่ะ
ครับ
ราคาแพงมาก
อือฮึ
แล้วไปขายในห้างด้วย
ครับ
ชาวบ้านซื้อไม่ได้
อือฮึ
เราก็เลยเดินไปหาอาจารย์วิศวะ ได้คุยกันว่าถุงไตกับกระจกหน้ารถยนต์นะคะ ซึ่งทางวงพาณิชย์เองเป็นบริษัทที่ร่วมกันกับเราด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
ครับครับ
ก็ยังคิดไม่ได้ว่าตัวกระจกหน้ารถจะเอาไปทำอะไร
ไอ้กระจกไฟหน้ารถเนี่ยนะ
ใช่ ทิ้งเยอะมากเลยพี่ดัมดัมแต่ละปีเนี่ยทิ้งเยอะมาก
เหรอ อ่าฮะ
ใช่รถชนกันมาเนี่ยกระจกมาเลย
เหรอ
เอาไปทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว
มันมีสารอะไรอาจารย์ในนั้นนะ
ก็สำหรับตัวที่เป็นถุงล้างไตนะคะถุงที่บรรจุน้ำยาล้างไตก็คือเป็นใน
ครับ
อันนี้อันนี้
ส่วนของตรงนี้ค่ะ
อืม
อ่ะมันจะเป็นพลาสติกชนิดโพลีไวนิลคลอไรด์ค่ะหรือที่เราเรียกเรียกกันว่า
อืม
พี วี ซี อะค่ะ
ครับครับครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติมันเนี่ยเหนียวเหนียวมากเลยค่ะเราก็เลยดีไซน์ให้มันมาอยู่ในส่วนที่ทำหน้าที่เหมือนกับดูดซับแรง
อือฮึ แอบสอบ
อ่าใช่ค่ะแล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะก็คือไฟหน้ารถ
หน้ารถ
นะคะก็จะเป็น
อืม นี่
ทีนี้
พลาสติกใน
ไฟหน้ารถ
ทุบทุบแล้วนะ
กลุ่มค่ะ
ทุบทุบแล้ว
ไอ้ไอ้นี่ไฟหน้ารถทุบแล้วมา
ทุบ
ใช่
มา
แล้วละเอียดแล้วใช่
ค่ะเราเราย่อยให้มันมีขนาดเล็กลงแล้วก็เอาไปหลอมใหม่ให้มันขึ้นรูปตามรูปแบบที่เราต้องการนะคะ
ครับ เอ๊ะไอ้คุณสมบัติไฟหน้ารถเนี่ยมันมันมันสามารถแอบสอบพวกนี้ได้ไง
มันเป็นพลาสติกในกลุ่มของพวกโพลีคาร์บอเนตค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะพลาสติกตัวเนี้ยค่ะมันมีการใช้งานในลักษณะของการทำเกราะกันกระสุนอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เอาไปทำพวกหลังคาแบบแทนกระจกอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำวัสดุกลุ่มนั้นอยู่แล้ว
ครับแล้วมีอะไรอีกอาจารย์
จริงๆอ่ะมันจะมีประกอบตัวเนี้ยที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยจริงๆมันจะมีส่วนประกอบของเส้นใยเคปลาด้วย
ครับ
แต่ถามว่าทำไมเราต้องเอาเส้นใยเคปลามาใช้ เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกค่ะว่าตัวเนี้ยมันเป็นวัสดุที่เราใช้งานมาแล้ว
อืม ครับ
เช่นถุงล้างไตหรือแม้แต่ตัวกระจกไฟหน้ารถ
ครับ
ฉะนั้นคุณสมบัติพวกนี้ค่ะเวลาเรามาขึ้นรูป process ใหม่ มันจะมีคุณสมบัติด้อยลง
อือฮึ
ฉะนั้นเราก็เลยจะต้องใช้เส้นใยเคปลาที่เป็นเส้นใยที่มีสมรรถนะสูงมีความสามารถในการทนแรงกระแทกอยู่แล้วเนี่ยมาช่วย แต่ตัวเนี้ยเราจะพยายามใช้เส้นใยเคปลาให้ได้น้อยที่สุด เพื่อที่เราจะเอาพวกขยะพวกนี้ที่มีคุณสมบัติที่ดีมาช่วยในการซับแรง แล้วก็เป็นการลดต้นทุนของตัวอ่าตัวเกราะกันกระสุนที่เราผลิตขึ้นมาค่ะ
ครับ นะฮะตอบโจทย์อย่างผู้หมวดเมื่อกี้ว่าน้ำหนัก
ค่ะ
หกถึงสิบกิโลไอ้นี่ถึงหรือเปล่า
เบาไหมผู้หมวดเมื่อกี้ลองใส่ดูแล้ว
เบาเบามาก <laughs> ใช่ครับ
เบา เบาไหม
คือถ้าเทียบ ถ้าสมมุติว่าหล่อขึ้นรูปเทียบกับตัว ที่เรามีอยู่ ผมว่าน้ำหนักน่าจะเบา
ครับ
น่าจะทุ่นกันไปได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคละวัสดุทั้งหมดทั้งเพเนี่ยอาจารย์ก็พูดไปแล้วมี สามสี่ ส่วนแต่ว่า ผลของการทดสอบผมก็พลอย
ถูกเลขสองตัว
ชื่นชมเออผมก็จะพลอยชื่นชมไปด้วยดีใจยังไงอาจารย์
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่ายังไงว่าตัวไหนที่มันจะผ่านการทดสอบได้บ้างคราวนี้เราพบว่าอ๋อมันมีตัวใดตัวหนึ่งผ่าน
ครับ
ตัวนี้
การทดสอบ
ครับ
เราก็เลยค่อนข้าง
ตัวนี้ตัวนี้
จะดีใจค่ะ
อ่าดีใจตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ทำให้เรากรี๊ด
ดีใจใช่
นะครับ
พี่
ใช่
ตัว
หวยออกค่ะสี่
ตัว เอส สี่ นะฮะเอส
ค่ะ
สี่ ผ่านการทดสอบนะครับผ่านทดสอบเดี๋ยวอาจารย์ช่วยอธิบายนิดหนึ่งครับว่าเอ่อมันผ่านการทดสอบ
ใช่ค่ะ
ต้องต้องให้ผู้หมวดอธิบาย
อะไรบ้าง
ผู้หมวดอธิบายได้ดี
อ่ะอืม
อธิบายผู้หมวดลองอธิบายได้ไหมฮะ
มากเลยเพราะอันนี้ที่มันผ่านเพราะอะไร
อ่าขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของการทดสอบเราใช้ ปืนพกเนาะขนาดจุดสี่ห้านะครับปืนพกสิบเอ็ดกระสุนขนาดจุดสี่ห้าในการยิงทดสอบระยะประมาณ
ครับ
ห้าถึงเจ็ด เมตร
ครับ
ก็พบว่ากระสุนไม่ทะลุ
อ่า
แผ่นแผ่นงานที่ครับอาจารย์ทำขึ้นมาใช่ครับก็คือไม่ไม่ทะลุไปถึงฝั่งตรงข้ามก็จะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ทะลุเห็นไหม ครับ
แค่ดุ้งเฉยๆเนาะแล้วก็ไม่ทำให้รูปทรงที่เราทำมาเนี่ยแตกกระจายหรือเสีย
ครับ ครับ
นั่นก็เป็นที่ยืนยันได้ว่าถ้านี่ขนาดเราทำแค่บางๆก็ยังสามารถที่จะกันได้
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่มปริมาณความหนาอาจจะมีน้ำหนัก เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับที่มีโดยทั่วไปซึ่งผมมั่นใจว่าคุณภาพน่าจะ
ครับ
น่าจะดีครับ
น่าจะใช้ได้
ใช่ใช้ได้
ตั้ง
นะครับ
เลย
ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อน
น่าจะใช้ได้เอออันนี้ก็เป็น
ใช่
ใช่
โจทย์อันแรกนะที่
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เขาตบมือดีใจเมื่อกี้นะครับว่าโอ้โหดีใจนั่นแสดงให้เห็นว่าความมุ่งมั่นในการสร้างนวัตกรรมตัวนี้ประสบความสำเร็จไปแล้วอย่างน้อยที่สุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากที่
จริงๆเรายังไม่จบเนาะอาจารย์เพราะว่าเรามีอันนี้ด้วยค่ะพี่สำราญเรามีรองเท้าแตะที่มาจากทะเล
อืม
ด้วยแต่เราไม่ได้เอามา
ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้จริงๆยังมีอันนึงที่จะเป็นแผ่นซอฟต์
อืม อ่
ตรงนี้ด้วย
อ๋อ
า
ก่อนที่จะถึงตัวแผ่น
นะคะ ก่อนที่จะถึง
ใช่ค่ะ
ถึงตัว
ซึ่งอันนั้นก็จะมี บริษัทหนึ่งที่ร่วมกันกับเราก็คือบริษัทของคุณดินนะคะจำชื่อบริษัทไม่ได้เขาจะมาช่วยทำเสื้อ
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งเสื้อนี้ อัตลักษณ์พิเศษอีกไม่มีประเทศไหนในโลกมีด้วย
ครับ
คือ ชายผ้าถุงของแม่
ผ้าถุงของแม่
ผ้าถุงของแม่
ใช้ยัง
ต้องถามพี่ๆทหาร
เออทำไมต้องใช้ผ้าถุงของแม่
เขาเล่า ใช่ใช่
ก็ มีโอกาสได้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ก็ได้นำผ้าถุง ย่าไปด้วยครับ ก็เหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเราอีกอีกอย่างหนึ่งครับ
แล้วที่พิษณุโลกจะเอาผ้าถุงของแม่ที่ไหนพี่ตัน
ไปสุโขทัย
เอาไปสุโขทัย
เราเอาผ้าทอมือทอดินย้อมด้วยมือย้อมด้วยดินเลย ของชาวบ้านเลย
อืม
เป็นความร่วมมือกับชุมชนด้วยค่ะเราไม่ใช่มีแค่อาจารย์วิศวะนี่นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่วิศวะกับสื่อสารมาทำงานร่วมกัน
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำงานกับทหารด้วยปกติหนูสวยๆค่ะพี่หนูเป็นมุมสวยๆอ่ะหนูมาเจอความเข้มแข็งของทหาร
อืม ครับ
แล้วยังจะไปเจอชาวบ้านไปเจอชุมชนจริงๆต้องให้อีกคนหนึ่งเข้ามาด้วยนะคุณดินเนี่ย
อืม อืม
เราจะทำงานร่วมกันเพราะว่าไปทำงานกับชุมชนแล้วก็พบว่า มีผ้าทอที่ทำจากมือชาวบ้านแล้วย้อมมาจากดินดินนี่เลยค่ะ
เลย
ค่ะเราก็จะให้ชุมชนเย็บเสื้อเกราะให้กับทหารด้วย
นะฮะ โอกาสไม่สำเร็จเป็นไปไม่ได้เพราะวันนี้ทดสอบแล้ว นะฮะกอดคอกันแล้ว นะ เห็นแล้วหนทางพัฒนาต่อไปอนาคตจะเพิ่มขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้น
ขอถุงไตเพิ่มนะคะ
เออ <laughs> ถุง
ติด
ท่านผู้ชมครับถุงไต
ขึ้น
นะฮะโรง โรงพยาบาลไหนนะครับที่มีถุงไตเหลือใช้นะครับ
ขอค่ะ
ขอเลยฮะทางมนเรศวร
กับกระจกหน้ารถ
นะฮะอาจารย์เปิ้ลเนี่ยในฐานะหัวหน้าศูนย์หัวหน้า
หัวหน้าโครงการ
นะฮะ <coughs> การวิจัยเนี่ยขอถุงเลยนะครับนะฮะถุงไตทั้งหมดทั้งเพเนี่ยนะครับ
แล้วก็กระจกรถด้วยใช่
กระจกรถ
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็รองเท้าแตะที่ไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ย
รอง รองเท้าแตะที่ไม่ใช่แล้ว
ใช่ค่ะรองเท้าฟองน้ำ
ไอ้นี่เดี๋ยวพี่ขอจากกรมประมงให้ไม่เป็นไร ขอเรียกเงี้ยว่าเป็นต้นแบบ นะฮะเป็นต้นแบบของการพัฒนานวัตกรรมในระดับรากหญ้า ที่ขึ้นไปสู่ นะฮะระดับนโยบายได้ชัดเจนและไม่ต้องใช้ทุนเยอะแยะมากมายนะครับและเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยจริงๆขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์เปิ้ลขอเป็นกำลังใจทุกคนครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ